วันนี้เรามาทำยำไก่บ้านกันนะคะ ยำไก่บ้านเป็นอาหารเหนือค่ะ ทำแบบเหนือๆ เลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้มไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มาฉีกเอาเป็นชิ้นๆ นะคะ ฉีกเนื้อฉีกกระดูกรวมกันเลยค่ะ ให้เป็นชิ้นพอคำค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักที่เราจะเอาไว้โรยหน้านะคะ ใบมะกรูด แล้วก็มีหอมแดงกับกระเทียมที่เราจะเอาไปโขลกนะคะ ตอนนี้เราก็มาหั่นผักไว้โรยหน้ากันก่อนค่ะ แล้วก็มาฉีกใบมะกรูดนะคะ ฉีกใบมะกรูดใส่ให้มันหอมค่ะ ใส่ตอนเราไว้โรยหน้าด้วย แล้วก็ตอนที่เราเอาไปยำด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาโขลก อันนี้เป็นเม็ดผักชีนะคะ เม็ดผักชีหรือเม็ดหอมป้อมค่ะ เราจะมาโขลกให้มันหอมเลยค่ะ ใส่หอมกระเทียมแล้วก็รากผักชีลงไปนะคะ เพราะว่าน้ำพริกของเรามีแล้วค่ะ น้ำพริกของเราก็จะมีพริกแห้ง ข่า ตะไคร้ แล้วก็มะแขว่นนะคะ นั้นเราโขลกไว้ต่างหากนะคะ ส่วนนี้เราก็ใส่กะปิลงไปค่ะ อันนี้เราก็จะเอาไปผัดให้มันหอมนะคะ นี่ค่ะ โขลกให้พอหยาบๆ ก็ได้ค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ ทีนี้เราก็โขลกส่วนที่เราโขลกส่วนแรกไว้ก่อนค่ะ ผัดให้หอมเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกยำของเราลงไปนะคะ พริกยำก็จะมีพริกแห้ง ข่า ตะไคร้ แล้วก็มะแขว่น หอมแดง กระเทียมนะคะ ทีนี้เราก็ผัดให้เข้ากันเสร็จแล้ว พอมันหอมได้ที่แล้วเราก็เติมน้ำล้างครกลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ไก่ที่เราฉีกไว้นะคะ เนื้อไก่ที่เราฉีกไว้ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งกระดูกทั้งเนื้อนะคะ อันนี้เป็นน้ำซุปที่เราต้มไก่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตอนเราต้มก็ต้องระวังความร้อนจากแก๊ส จากน้ำร้อนด้วยนะคะ เราก็ต้องใช้แก๊สอย่างระมัดระวังค่ะ เวลาเราทำอาหารนะคะ ทีนี้เราก็มาปรุงเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงมากค่ะ ใส่แค่ผงนัวกับผงปรุงรสแค่นั้นนะคะ เราก็ใส่น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้านี้แล้วแต่ชอบนะคะ ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แต่แก้วชอบความนัวความเข้มข้น แก้วก็เลยใส่น้ำปลาร้าลงไปอีกค่ะ พอชิมดูแล้วรสชาติอร่อยหอมได้ที่แล้วก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ผักที่เราหั่นไว้นะคะ ตอนนี้กลิ่นนี้หอมฟุ้งเลยค่ะ ทานกับข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวสวยก็ได้นะคะ อันนี้คือยำไก่ค่ะ ยำไก่เหนือค่ะ ไก่บ้านนะคะ เราจะยำใส่เครื่องเทศ เครื่องที่เราโขลกเอง แล้วก็เอาไปหมี่กับน้ำมันให้มันหอมนะคะ เป็นอาหารพื้นบ้านค่ะ เป็นอาหารเหนือนะคะ หอมอร่อยค่ะ สูตรนี้ก็สามารถเอาไปทำตามได้นะคะ ทำไม่ยากค่ะ ไปค่ะ ไปทานกันค่ะ